นี่คือล็อกเก็ตนะครับไตรมาส 59 สร้างในปี 2559 รุ่นอยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภ หลวงปู่เคนอุตตโมครับ ตอนที่สร้างนั้นท่านอายุ 100 ปี 44 พรรษานะครับ
ปาริ
ในปี 2559 อายุ 100 ปี
เอวเมโตสุนังเทตารัง
ท่านเป็นพระผู้เฒ่า แห่งวัด สุมานารามนะครับตำบลกาบิน
ติ อิชิตัง
อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระผู้เฒ่าที่มีเมตตาทั้งเมตตาธรรม เมตตาในรอยยิ้มของท่านนะครับ หากใครได้เคยมีโอกาสไปกราบท่านเนี่ย แค่ได้เห็นท่านได้พูดคุยสนทนาธรรมกับท่าน ก็จะต้องปลดเปลื้องความทุกข์ หรือ เรียกว่า เกิดปิติเกิดความศรัทธาอย่างแน่นอนนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดีภัทริโยนะครับ อาจารย์ของท่านนะเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน สายหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นนะครับ ไปเรียนวิชาทำน้ำมนต์มานะครับและหลวงปู่เคนนั้นท่านได้ถึงแก่การมรณภาพเนาะนะครับ ในอายุ 104 ปีนะครับ 48 พรรษา ไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่มีผู้เคารพศรัทธาเป็นอย่างมากเนาะนะครับ องค์นี้เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวที่มีการสร้างนะครับ เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่มีการสร้าง ด้านหลังนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเม็ดอะไรล่ะ เป็นวัตถุที่เป็นมงคลนะครับจะว่าเป็นเขาเป็นเพชรหน้าทั่งหรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจนะ เป็น คล้ายๆหินสีนะเขาเรียกอะไรนะครับ แล้วก็จะมีตะกรุดที่จะต่อโค้ดแล้วก็หมายเลของค์นี้หมายเลข 35 นะครับ เป็นหมายเลข 35 เนาะนะด้านหลังนี้บรรจุแบบนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ได้มาแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะหลวงปู่นี่ครับหลวงปู่เคนนะครับ พูดตรงๆเลยบอกหวยแม่นมากนะ <laughs> ล็อกเก็ตยังได้ชื่อว่ามีโชคมีลาภนะครับอยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภนะครับมีเกศาด้วยนะนี่ นะครับ ถือได้ว่าสุดยอดแล้วล่ะนะครับ พรที่จะให้เนาะลูกศิษย์ลูกหานะครับ ในเมื่อ มาขอพรก็ต้องมีโชคมีลาภกลับไปนะครับนี่ฮะล็อกเก็ตหลวงปู่เคนอุตตโมนะครับ100 ปี 44 พรรษานะครับนี่สวยงามมากนะครับกล่องชำรุดนะครับ กล่องชำรุดนะฝาเปิดแบบนี้เลยนะครับ เอาเทปใส่ปิดไว้นะครับ ส่วนประสบการณ์ก็หลายๆท่านไปกราบท่านเนี่ยก็จะไปขอน้ำมนต์ท่านเนาะนะครับ ไปขอน้ำมนต์ท่าน ท่านก็มักจะประพรมน้ำมนต์ให้ ถือว่า เป็นเคล็ดในการต่ออายุนะครับ ขอต่ออายุให้อายุยืนเหมือนหลวงปู่นะครับ ก็มีหลายๆคนหลายๆท่านไปกราบก็มักจะขอน้ำมนต์ไปด้วยเนาะนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ยิ้มเอิบอิ่มเป็นอย่างมากนะครับ เป็นพระพุทธเฒ่าของจังหวัดอุบลราชธานีอีกหนึ่งรูปนะครับ ถ้าชื่นชอบหรือสนใจทักกันเข้ามาได้ครับ